ขอบคุณ ยิ่งเขียนได้เยอะ ขอบคุณได้เยอะ คุณยิ่งเจริญรุ่งเรือง ครูใช้เทคนิคอันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีไม่ได้ เช่น บางคนเนี่ยมีอินฟราเรด cabinet แต่ไม่เคยซาบซึ้งขอบคุณเลยว่าไอ้อินฟราเรด cabinet เนี่ยมันให้ประโยชน์กับลูกค้าอย่างไรอ่ะ มันแสดงบางคนนะมีอินฟราเรด cabinet กลับไม่ให้ลูกค้านั่ง เพราะกลัวเปลืองไฟ แล้วแบบนี้จะบอกว่าทำไมลูกค้าหนูหาย จะไม่หายได้ยังไง เพราะการที่เราอ่ะไม่ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้า ให้เขามองเห็นแล้วให้เขาสัมผัส ถ้าคุณไม่ให้อะไรลูกค้าก่อน คุณอย่าหวังว่าลูกค้าเขาจะให้อะไรคุณ ไม่ทางตรงและทางอ้อม จิตใจของคุณจะรู้ดีกว่าใครๆ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะรวยจากการทำอาชีพนวดแอบแฝง คุณก็จะไม่มีความสุขเท่าที่ควร เพราะถึงแม้คุณรวย แต่จิตใจคุณเนี่ยมันมีจุดด่างดำ ดังนั้นครูจะบอกคุณว่า พี่น้องคะ หมอนวดไทยที่รักคะ ในอดีตผ่านมาเป็นอย่างไรก็ช่าง จบมันไปไอ้แอบแฝง ไอ้เทาๆ ไอ้อะไรต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่ชัดเจนนะ คุณจะเสียชีวิตเร็ว เป็นโรคหัวใจได้เร็ว เป็นโรคต่างๆได้เร็ว เพราะฉะนั้นจงมีความจริงใจกับลูกค้าของคุณ ถ้าจะทำนวดดำๆ ก็ดำให้มันสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย ให้รวยไปเลยค่ะ เพราะอยู่ในเมืองเยอรมนีเนี่ย จะดำเนี่ยก็ไม่มีความผิดนะคะ เขาก็ถือว่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง คืออาชีพโสเภณีไปเลย แต่ถ้าหากว่าคุณจะทำงานนวด คุณก็จงตั้งใจทำงานนวดที่เป็นสิ่งที่ดีให้กับสังคมคนไทย NuadThai มรดกโลก แล้วคุณจะรวยเลยค่ะ คุณรู้ไหม เดี๋ยวนี้น้องๆ หมอนวดไทยน่ารักน่ารัก อายุน้อยๆ100 ล้านเนี่ย คุณรู้ไหม 1 ชั่วโมง 250 1 ชั่วโมง 150 1 ชั่วโมง 129 คุณอยากอยู่สังคมแบบไหน คุณต้องตัดสิ่งแวดล้อมอันนั้นออก เพราะว่าอะไรกันแน่ที่มันฉุดรั้งดึงคุณ เพราะฉะนั้นอันดับแรกถ้าคุณอยากเจริญเติบโต เพราะอะไรรู้ไหมบางคนถามครูว่าครูคะมีคนเรียนคอร์สของครูเยอะแยะมากมายทำไมมีทั้งคนสำเร็จและคนไม่สำเร็จ ครูอยากจะบอกพวกคุณว่า แม้กระทั่งคนคลานตามกันมาจากพ่อแม่เดียวกัน ยังแตกต่างกันเลย ยังเรียนไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นอย่าหวังเลยว่าคนที่เขาเป็น100คนที่มาอยู่ด้วยกันแล้ว เขาจะสำเร็จทุกคน มันอยู่ที่พื้นฐานการเลี้ยงดูว่าคนนั้นน่ะมีฝังไว้อีโก้ดำๆเนี่ยในร่างกายอ่ะเขามากน้อยแค่ไหน จึงทำให้เขาสำเร็จช้าหรือสำเร็จเร็ว เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่า จงเห็นคุณค่าของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ว่าเราเนี่ยสามารถช่วยลูกค้าที่เขาหมุนแขน ยกแขนไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูไม่อยากเห็นใคร หมอนวดไทยที่เข้าเฝือกเหมือนครู นี่ครูเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยนะ ว่าต่อนนี้ไปฉันจะไม่นวดวันละ10ฉันจะไม่นวดเหมือนควาย เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามาหาฉัน ฉันจะเป็นคนเลือกลูกค้าเอง ใครที่โดนที่ดิฉันนวดคนนั้นโชคดี และครูขอบอกว่านักเรียนที่มาหาครูในรอบ VIP Mentor Coaching หรือคนที่มาหาครูแล้วโดนครูนวด ครูจะบอกว่าถ้าคุณซาบซึ้งมากๆ คุณจะไปสร้างรายได้ได้ดี แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยงั้นงั้นแหละครูโรสนวดงั้นงั้นแหละ คุณก็จะมีชีวิตงั้นงั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นการขอบคุณการซาบซึ้งจะทำให้คุณเนี่ยการ grateful เนี่ยจะทำให้คุณสำเร็จได้เร็วนี่คือความลับ สำเร็จได้เร็วนะ เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าคนมีต้นทุนน้อยคุณไปดูสิว่าคนแอฟริกาหรือว่าคนไทย คนแอฟริกากับคนไทย โดยเฉพาะคนไทยที่บอกว่าครูคะหนูอยู่เมืองไทยอ่ะหนูอยู่เมืองไทยอ่ะหนูทำไม่ได้หรอกหนูไม่มีอันนั้นหนูไม่มีอันนี้ครูจะบอกคุณว่าการที่คุณบอกว่าคุณอยู่เมืองไทยแล้วคุณไม่มีสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้แสดงว่าคุณเนี่ยเปรียบเทียบผิดค่ะ คุณไปเปรียบเทียบแบบนั้นการเปรียบเทียบเป็นสิ่งที่หนึ่งเราต้องดูว่าคุณดูสิคนแอฟริกาน่ะเขาจะวิ่งเข้าห้องน้ำเนี่ยเขายังไม่มีส้วมเลยเขาต้องวิ่งไปทุ่งนา กระดาษทิชชู่เช็ดตูดยังไม่มีเลยแต่คุณอยู่เมืองไทยอ่ะคุณมีห้องน้ำแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นครูจะบอกว่ามันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยหยุดและเลิกเอาข้ออ้างนี้มาใช้สักทีเพราะมันแสดงถึงว่าตัวคุณเนี่ยไม่มีศักยภาพพอคุณพยายามหาข้ออ้างคุณพยายามหาเหตุผลที่จะมาบอกว่าทำไมคุณถึงไม่ทำสิ่งนั้นทำไมคุณถึงไม่ทำสิ่งนี้ต่างหากล่ะคะนี่คือจิตวิทยาขั้นลึกค่ะ โอเคต่อไปเรื่องเวลาก็เช่นเดียวกันคนทุกคนเนี่ยมีเวลา24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเลือกทำอะไร คิดดูนะ ถ้าคนที่เขาบอกคุณว่า ฉันเนี่ยอยากออกกำลังกาย ฉันอยากออกกำลังกายถ้าหากว่าคุณอยากออกกำลังกายนะถ้าหากว่าคุณเนี่ยอยากออกกำลังกาย บางคนแค่ want มันมีสองคำค่ะ มันมีสองคำค่ะคือทำไมบางคนเนี่ย ทำไมบางคนถึงไม่สำเร็จเพราะว่า หนึ่งมันมีคนที่บอกว่า เขามีสองคำ คำหนึ่งคือ คำหนึ่งคือ คำว่าคนที่สำเร็จเนี่ยเขาจะมีคนหนึ่งบอกว่า want ฉันต้องการ อีกอันหนึ่ง need คุณคิดดูนะ want คนที่บอกว่าหนูอยากลดหุ่นนะคะครู หนูรู้อยู่แล้วว่าหนูน้ำหนักโตน้ำหนักเยอะ แค่ want want นี่นะ มันจะทำให้เราแบบทำด้วย ไม่ทำด้วย ทำบ้าง ไม่ทำบ้าง แต่ถ้าน้องบอกว่า need need นี่นะ need บอกว่าไม่ได้ค่ะครู ถ้าอยากลดน้ำหนัก ถ้าอยากหุ่นดี ถ้าอยากเป็นหมอนวดที่มีสุขภาพที่ดีถ่ายรูปมาดูดี คุณจะต้องดูแลตั้งแต่อาหารการกิน นั่นคือ need ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าครูคะ หนูเนี่ยอยากได้รายได้ที่ดีเหมือนครู แต่คุณเนี่ยทำแค่วอนๆเหมือนเด็กเหมือนคนบางคนเนี่ยอยากออกมาไลฟ์แค่บางวันสองวันก็จบก็ผ่านเลยไป แล้วคนจะจดจำหน้าคุณได้ยังไง คนจะรู้จักคุณได้ยังไง ออกมาเพียงผิวเผิน เพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณทำแค่วอนเพราะฉะนั้นครูจะบอกว่า เนี่ยแหละค่ะ คนจะสำเร็จไม่สำเร็จมันคิดต่างกัน เพราะคนที่เขาต้องการ need เนี่ยเขาต้องอยู่ state ที่เป็น beautiful state beautiful state คือออกมาด้วยความรัก ออกมาด้วยการอยากแบ่งปัน ออกมาด้วยการอยากเห็นคนอื่นได้ดี ออกมาด้วยการอยากให้สังคม คนส่วนใหญ่ คนส่วนมากเห็นว่าหมอนวดไทยทำงานดี มีคุณภาพ ไม่ใช่ออกมาเพราะว่าฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีลูกค้า ฉันกลัวว่าอย่างนั้นกลัวว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันต่างกันค่ะ เพราะการออกมาแม้ว่าคนเนี่ยจะมาดูคุณหนึ่งคนสองคน มันก็ทำให้คนเหล่านั้นเกิดประโยชน์ได้ ดังนั้นหมอนวดไทยที่รักคะ ถ้าคุณมีแค่วอนคุณกระทำเป็นแบบว่ากะกักกะยักกะหยือ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปิดร้านมาแล้วอ่ะ คุณจงรู้ได้เลยว่าไอ้จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจมันนะ จิตใต้สำนึกของคุณมันบอกคุณว่า เฮ้ย เรามั่นใจแล้วนะ แต่มันมีไอ้ตัวลบๆเนี่ย ไอ้ตัวกระยักกระยือ ไอ้ตัวลบๆเนี่ยมันบอกว่า เอ็งทำไม่ได้หรอก บ้านนั้นก็ทำไม่ได้ บ้านนี้ก็ทำไม่ได้ แล้วในที่สุดคุณก็พ่ายแพ้ไป อันนี้คือเป็นแค่วอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็น need คุณต้องการจริงๆ คุณต้องอยู่ในสภาวะ beautiful